สวัสดีค่ะ ใช่คุณณิชาวีโทมัสที่เรานัดสัมภาษณ์วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันเองค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณณิชาวีจบการศึกษาจากที่ไหนหรอคะ
ดิฉันได้จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยม.กรุงเทพ และได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
แล้วคุณณิชาวีต้องการเรทเงินเดือนประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ดิฉันก็อยากจะได้เรทเงินเดือนประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท แล้วแต่สมควรที่ท่านประธานหรือทางบริษัทคิดว่าเหมาะสมกับดิฉันเลยค่ะ
แล้วตำแหน่งไหนเหรอคะที่คุณณิชาวีอยากจะเข้าไปทำงาน
ตำแหน่งที่อยากจะเข้าไปทำงานร่วมกับบริษัทมากที่สุดนะคะ ก็คือตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ คิดว่าเหมาะสมกับสายการเรียนที่ตัวเองเรียนมา และเป็นสิ่งที่ชอบด้วยค่ะ ถ้าได้รับเลือกจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
คุณสมบัติของคุณครบถ้วนมากเลยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับการสัมภาษณ์งานครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแพรวพรรณอาริมิตรใช่ไหมคะ คนที่เรานัดสัมภาษณ์ไว้เนาะงั้นขอเชิญด้านในห้องเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ดิฉันเอง งั้นเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งรอในห้องนะคะ
และคุณแพรวพรรณอาริมิตรจบจากมหาวิทยาลัยอะไรเหรอคะ แล้วจบสาขาไหนมาเอ่ย
ดิฉันจบปริญญาตรีมาจากมหาวิทยาลัยม.กรุงเทพ และได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ จบมาจากสาขาคหกรรมภาคอินเตอร์ค่ะ
อยากจะถามคุณแพรวพรรณค่ะว่าทำไมคุณถึงอยากร่วมงานกับทางบริษัทเราคะ
เป็นบริษัทที่ดิฉันชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว จึงอยากจะลองมาร่วมงานสักครั้งค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คืออยากจะถามว่าคุณมีเรทเงินเดือนในใจหรือเปล่า แล้วก็อยากจะได้ประมาณไหนสามารถ request แล้วก็บอกเรามาได้นะคะ ทางเราจะเก็บไปพิจารณา แล้วก็บอกคุณอีกรอบค่ะ
ส่วนตัวดิฉันอยากได้เรทเงินเดือนเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีในการมาสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วก็ถ้าทางเราตัดสินใจเสร็จแล้วเราจะส่งข้อความไปบอกคุณอีกทีค่ะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่มาสัมภาษณ์งานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากเก็บกลับไปคิดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ